วันนี้ผมจะพามา ดูรถพ่วงลาก ที่ผมได้ ทดลองต่อขึ้นมา เห็นสมาชิกเขา ต่อใช้งานกันใน YouTube ก็เลย ทดลองต่อดูบ้าง หลังจากไป ใช้งานมาสักระยะหนึ่ง การต่อครั้งแรก กลัวมันจะแคบผมเอาความกว้างไว้ที่ 65 ความยาว 80 โอ้โหรู้สึกว่ามันจะกว้างไป นี่หูยึดผมเป็นแบบ ซ้ายขวาบนล่างอยู่ตำแหน่งเดียวกันเลย นะครับหูยึด ผมจะใส่เป็นบูทสวิงอาร์มทั้งแนวตั้งทั้งแนวนอนเลย เอาจะอัดบูทเหมือนบูทตะเกียบครับเป็นบูทสวิงอาร์มหรือบูทตะเกียบอัดเข้าไป แล้วก็ใส่แกนตะเกียบหรือแกนบูทสวิงอาร์มเหมือนกับในรถมอไซค์เลย เพื่อลดปัญหาเสียงดังเวลาวิ่ง อันนี้ผมติดตั้งให้มันต่ำหูมันอยู่สูงหน่อยตัวรถจะอยู่ต่ำ ทำให้เวลา ผมไปทดลองขี่ดู รถเปล่านะ เวลาเข้าโค้งมันจะ ไอ้มุมของตัวพ่วงลากมันจะชนพื้น อันนี้เป็นล้อหลังสีชุบอันนี้ยังเป็นขอบ14อยู่ ตัวนี้เป็นขอบ14ครับล้อ ผมต้องการให้มันเตี้ยให้จุดศูนย์ถ่วงมันต่ำ แต่ว่ามันต่ำมากเสร็จปุ๊บเวลาเลี้ยวโค้งปุ๊บมุมเนี้ยมุมของตัวพ่วงลากเนี่ย มันเบียนกับพื้น เวลาเข้าโค้งแบบโค้งหักศอกอะทรง โค้งแรงๆอะ มันก็เลย ต้อง เปลี่ยนแนวทางใหม่ คือมาขยับหูให้มันต่ำลงเพื่อให้รถมันสูงขึ้น ตอนนี้หูมันอยู่สูงตัวรถตัวพ่วงมันเลยอยู่ต่ำ ก็ ขายึดนี่เหมือนกันก็ พยายามทำให้แข็งแรงที่สุด ความฟ้างเวลา วิ่งอะผมว่ามันปะทะลมมากไป เพราะว่าความคิดผมนะส่วนตัวผมว่า ความฟ้างสัก40น่าจะพออะ ถ้าความฟ้างถึง65มันของผมเนี่ย มันก็ว่าเวลาวิ่งมัน ลมมันจะปะทะมากอันนี้ผมลองใส่ข้าวสาร ถุง5โลดู4ถุง20โลทดลองวิ่งดู รู้สึกว่าน้ำหนักขนาดนี้พอดีพอดีนะ ถ้ามันมากกว่านี้อีกสัก10 โลหรือ อีกเท่าหนึ่งผมว่ามันจะวิ่งไม่ค่อยออก เนี่ยหมายว่าวิ่งอยู่พอดีพอดีอันนี้เป็นล้อหลัง สีทองแล้วตัวนี้เป็นล้อ17แล้ว นี่ต้องถอดไม้ข้างหลังออก นี่เป็นล้อ17ครับยกให้มันสูงขึ้น มาถอดไม้ออกด้วย อันนี้หูนี่ผมก็ขยับให้มันต่ำลงไปหน่อย เพื่อจะให้ รถมันสูงขึ้นขยับหูต่ำ ผมไปขี่ดูที่บอกมันเหมือนกับมันฟ้างไปมันต้านลม มันขี่แบบ แล้วความยาวมันก็ยาวไปด้วย สวิงอาร์มดุมล้อหลังนี่เป็นของคลิกดุมนี่เป็นดุมล้อหน้าของคลิก สวิงอาร์มนี่ก็ทำเองครับเป็นอัดบูทเหมือนกับในรถมอเตอร์ไซค์เลย บูทเลี้ยวซ้ายขวาขึ้นลงผมไว้ตำแหน่งเดียวกัน จุดยึดก็เนี่ยครับที่เห็น ในความคิดส่วนตัวนะไปใช้งานแล้วผมว่าสักฟ้าสัก40ยาวสัก60แต่ผมฟ้า65ยาว80ว่ามันยาวไปหน่อย ก็ไม่รู้ว่า คันอื่นนะเขาใช้งานเป็นยังไงหลังจาก จุดหมุนมันอยู่ตำแหน่งเนี้ยตำแหน่งเดียวกันอะ เพราะผมก็ไม่เคยขี่คันอื่น แต่ผมขี่ คันเดียวผม ต่อขึ้นมาผมก็ว่ามันก็โอเคอยู่ระดับหนึ่ง แต่คันอื่นนะคันอื่นที่เขาทำกันเขาจะจุดหมุนกับจุด เลี้ยวเขาจะอยู่คนละที่กัน ห่างกันประมาณสัก30 เซนอ่ะ อันนี้ตำแหน่งที่ผมฝัง เหล็กแผ่นไว้เพื่อจะยึด เหล็กแป๊บสีดำเนี่ยที่มาเอามายึดให้มัน ยึดกับ จุดหมุนนะ ผมจะเอาวางไว้ใต้ กันตก ฝั่งนี้ก็วางไว้ใต้สเตปะเข้าหลัง เดี๋ยวมาดูฝั่งนี้กัน เนี่ยมันมีแผ่นเหล็กเนี่ยแผ่นเหล็กที่ผมวางไว้ใต้กันตกเนี่ย ยกกันตกเหล็กกันตกออกก่อนแล้วก็ใส่เหล็กไปก่อน พอใส่เหล็กแล้วก็ตกวางทับไปแล้วก็ขันน็อต เปลี่ยนน็อตใหม่ให้มันยาวขึ้น เนี่ยผมก็ทางนี้ก็ยึดลงมาแบบนี้ เอาเหล็กแป๊บ เนี่ยเหล็กตัวนี้เนี่ยเหล็กแผ่นหนา6 มิล เจาะรูเท่ากับความฟ้างของเดิมอะแล้วก็ซ้อนเข้าไป ข้างในก็เหมือนกันก็เป็นเหล็กแผ่น หนา6 มิลเหมือนกัน แล้วก็เจาะรู แล้วก็ ใส่เข้าไปใต้ สเต็ปข้าวหลัง แล้วก็เอาเหล็ก เข้าไปยึดเชื่อมออกมา ตอนนี้ก็ทำเพิ่มทีหลังนะครับเนี่ยเมื่อก่อนไม่มีที่แรกไม่มี เนี่ยเหล็กชุดนี้ถอดได้นะครับเนี่ยชุดนี้เป็นชุดเดียวกัน ชุดเดียวกันเลย ส่วนตัวที่ขันน็อตอะ ทำให้แยกเป็น2ชิ้นได้ครับซ้ายขวา เนี่ยชิ้นนี้อีกชิ้นหนึ่งชิ้นนี้ชิ้นหนึ่งอ่ะคนละชิ้นกันนั้นเนี่ย แต่มันมาต่อกันที่จุดตำแหน่งเนี้ยตำแหน่งที่จุดน็อตยึดเนี่ย ไอ้ชุดประคับชุดเลี้ยวซ้ายขวาชุดขึ้นลงนะมันอยู่ฝั่งซ้ายครับอยู่ฝั่งนี้ทั้งหมดเลย เนี่ยอยู่ฝั่งนี้หมดเลยแต่ไอ้ตัวนี้มันแยกกันนะครับเนี่ยน็อตยึดเนี่ยยึดระหว่างตัวซ้ายกับตัวขวา ทำให้เป็น2ชิ้น ชิ้นนี้เป็นชิ้นซ้ายอ่ะชิ้นใหญ่ ยาวไปนู่นเลย แล้วผมก็มาใส่ขาตั้ง ใช้ขาตั้งของเวฟ100นี่แหละ 110i นี่แหละ2อัน เชื่อมหูเข้าซ้ายขวาแล้วก็เอาน็อตเชื่อมถึงกัน ตอนนี้เป็นตอนที่ผมได้ ใส่บังโคลนหลังเพิ่มขึ้นมาแล้ว เอาบังโคลนหน้ามาแปลงเป็นบังโคลนหลังโคลนหน้าของโซนิก เก็บรายละเอียดตอนนี้ยังรอไฟอยู่ รอไฟจาก ลาซาด้าอยู่ยัง ไฟยังไม่มา เนี่ยผมก็ ทดลองต่อดูครับได้ประมาณนี้ครับ วันนี้ผมก็ขอจบการนำเสนอ การต่อพ่วงลาก ไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนครับ ถ้า วันหน้าผมมีคลิปดีๆอะไรจะมานำเสนออีก โปรดติดตามช่องณรงค์พลมอเตอร์ไว้ด้วยนะครับขอบคุณครับ